บ้านหลวงศรีนครานุกูล บ้านหลวงศรีนครานุกูล ตั้งอยู่ถนนเจริญเมือง อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ หลวงศรีนครานุกูล นามเดิม เจียม สุทธภักติ ออกแบบและสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นเพื่อใช้พักอาศัยบนที่ดินที่ได้รับจากพระยาคงคาสมุทรเพชรผู้เป็นพ่อตา ใช้ช่างก่อสร้างสามชุดคือ ช่างทำตัวบ้านเป็นชาวจีนฮกเกี้ยน ช่างตกแต่งและทำเครื่องเรือนเป็นชาวจีนเซี่ยงไฮ้ และช่างแรงงานทั่วไปเป็นชาวเมืองแพร่ ฝีมือประณีตเรียบร้อยสวยงาม เพราะช่างจีนมีฝีมือการก่อสร้างมากกว่าช่างพื้นเมืองมากในสมัยนั้น ท่านละเอียดถี่ถ้วนในการควบคุมการก่อสร้างและเลือกไม้เองทุกชิ้น ไม่ใช้ไม้ที่มีกระพี้ตาไม้เลยแม้แต่แผ่นเดียว และผึ่งไม้อยู่สิบปีเพื่อให้แห้งสนิท ทำให้ทั้งตัวเรือนและเฟอร์นิเจอร์ได้รับการสร้างขึ้นอย่างดีและสวยงาม ทั้งบางชิ้นมีกลไกปิดเปิดที่ซับซ้อนเกินกว่าช่างฝีมือชาวพื้นเมืองจะทำได้ ลักษณะเป็นบ้านไม้สักสองชั้น หลังคามุงแป้นเกล็ดไม้สัก ชั้นล่างเป็นห้องโถงโล่ง ห้องเก็บของ และห้องน้ำ ชั้นบนเป็นโถงนั่งเล่นและห้องนอน โถงด้านหลังเชื่อมต่อกับนอกชาน หลวงศรีนครานุกูลเคยอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร มีโอกาสได้เห็นวังและบ้านเรือนเจ้านายจำนวนมาก ประกอบกับมีความสามารถในการออกแบบ จึงได้นำรูปแบบเหล่านั้นมาออกแบบบ้านหลังนี้ มีจุดเด่นที่เป็นคุณค่าด้านศิลปะการก่อสร้างบางประการเช่น หนึ่ง ฝาไม้ด้านนอกตัวเรือนเป็นฝาสองชั้น ชั้นในตีตั้ง ชั้นนอกตีนอน สอง ท่านไม่ใช้ไม้หน้าใหญ่ทำพื้น แม้ทำได้ แต่ให้เลื่อยไม้เหลือหน้าไม้เพียงสี่นิ้ว เข้าริ้นอัดแน่น เพื่อให้พื้นไม้แน่นสนิท ราดน้ำไม่หยดลงชั้นล่าง เดินไม่ลั่น ไม่สะเทือนเหมือนหลังอื่น สาม เฟอร์นิเจอร์ที่สร้างพร้อมตัวเรือน ทั้งลอยตัวและติดตาย มีรูปแบบสัดส่วนสวยงาม ฝีมือประณีต ทั้งยังมีโต๊ะทำงาน มีฝาปิดเปิดได้ พร้อมระบบล็อก สี่ มีการเตรียมป้องกันอัคคีภัย โดยการต่อท่อเหล็กจากถังเก็บน้ำบนหลังคา และขุดสระน้ำไว้ข้างบ้านเพื่อจะได้นำเฟอร์นิเจอร์ทิ้งลงสระเมื่อเกิดอัคคีภัย เมื่อสิ้นหลวงศรีนครานุกูล เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก บ้านและที่ดินได้ตกทอดสู่บุตรสาว ท่านได้บำรุงรักษาบ้านเสมอมา มีการซ่อมแซม ทาสีใหม่สองครั้ง เปลี่ยนแป้นเกล็ดมุงหลังคาตัวเรือนใหญ่ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยใช้แป้นเกล็ดไม้สักตามแบบเดิม สิ้นค่าใช้จ่ายไปกว่า หกแสน บาท ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ บ้านตกทอดสู่นายพงษ์ธร สุทธภักติ ทายาทรุ่นที่สาม ท่านดูแลรักษาและพยายามคงสภาพเดิมไว้ไม่เปลี่ยนแปลงให้ผิดรูปร่างมากนัก ทั้งตัวอาคาร เครื่องเรือน และของประดับตกแต่งอาคาร ทั้งยังพยายามบูรณะซ่อมแซม อนุรักษ์อาคารให้คงอยู่ต่อไป รวมทั้งจุดของตัวบ้านที่ได้ถูกดัดแปลงไปก่อน ยุคของท่าน ท่านก็มีเป้าหมายที่จะปรับปรุงให้เป็นรูปแบบเดิมให้มากที่สุดตามความทรงจำ ก่อนที่จะตกทอดสู่คนรุ่นต่อไป ที่ไม่เคยเห็นสภาพดั้งเดิมของตัวเรือน เพื่อเป็นการรักษาสืบทอดผลงาน ยกย่องเชิดชู และประกาศเกียรติภูมิของหลวงศรีนครานุกูล ซึ่งเป็นที่เคารพรักของลูกหลานและบริวาร และส่งต่อให้กับทายาทรุ่นต่อไป ให้บ้านคงอยู่คู่เมืองแพร่ สืบไปตราบนานเท่านาน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซุ้มประตูใหญ่ทางเข้าสู่บริเวณบ้าน ซึ่งสร้างพร้อมกับบ้านด้วยรูปแบบเดียวกับตัวบ้าน ได้ถูกรถยนต์ชนเสียหายมาก ท่านได้จ้างช่างมาสร้างซุ้มประตูขึ้นใหม่ โดยใช้รูปแบบเดิม ด้วยเจตนาในการอนุรักษ์ดังที่กล่าวมาแล้ว